รอมา2 เดือนในที่สุด พี่จ๋าพี่จ๋ารู้หรือยัง ขวัญย้ายเข้าบ้านใหม่แล้วนะ วันนี้วันแรกเลย มาดูภาพความสุขกับสิ่งที่ขวัญรอคอยกันดีกว่านะ ตื่นเต้นจัง บ้านหลังนี้คุณแม่หนูนากัญจนาศิลปะอาชา บริจาคให้หนูทั้งหมดเลย พี่ๆเห็นไหมอย่างสวยเลยแหละ มีสระน้ำต้นไม้ แถมด้วยพื้นที่ใหญ่แล้วก็กว้างขวางมากๆ ส่วนช็อตนี้ขวัญเล่นเยอะไปหน่อย อยากลองดูว่าพี่ต้นไม้เนี่ยจะอึดแค่ไหน ก็แค่พังนิดเดียวเองหรอกนะ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก บ้านของขวัญเอง มันเป็นสิทธิ์ของขวัญ อย่ามีใครเข้ามานะ ขวัญจะกัดให้ดูเลย ขวัญเล่นน้ำก็ไม่มีใครดุขวัญด้วย สบายใจจัง นี่แหละครับ ความสุขที่ทุกคนรอคอย เราเนี่ยก็ได้เห็นน้องขวัญมาตั้งแต่วันแรก มาจนถึงวันนี้ วันที่น้องขวัญได้ย้ายเข้ามาบ้านหลังใหม่ หลังจากนี้ไปเนี่ย น้องขวัญก็จะได้ใช้ชีวิตอยู่บ้านหลังนี้ตลอดไปเลยนะครับ โดยที่ไม่เคลื่อนย้ายไปไหนแล้ว ขอขอบคุณทีมงานจากศูนย์พัฒนาการจัดการสัตว์ป่าบึงฉวางนะครับ ที่ดูแลน้องขวัญและสัตว์ป่าที่ดูแลเป็นอย่างดีนะครับ หลังจากนี้ไปนะครับ พี่ๆที่อยู่ทางบ้านสามารถมาเยี่ยมขวัญที่บ้านหลังนี้ได้ทุกวันเลยนะครับ พบเห็นสัตว์ป่าพลัดหลงหรือถูกซื้อขาย แจ้งเจ้าหน้าที่ได้ที่หมายเลข 1362 ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดซับติดตามคลิปใหม่ด้วยครับ ขอบคุณครับ